ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันจากวันนี้และตลอดไป ยังจำทุกเรื่องราว
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการครอบครัวเดียวกันค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องนพลักษณ์นะคะ และตอนนี้หมวยน้องชัยอยู่ที่ห้องใต้หลังคาค่ะ บรรยากาศเงียบสงบจริงๆค่ะ แต่ตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยอธิบายเกี่ยวกับศาสตร์แขนงนี้ให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตแนะนำค่ะ แพทย์หญิงจันทร์เพ็ญชูประภาวรรณนายกสมาคมนพลักษณ์ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะหมวยคุณชัยและท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ครับผมมาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญตรงนี้แล้วนะครับต้องขอเรียนถามคุณหมอนะครับว่าที่มาที่ไปของนพลักษณ์เนี่ยเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ค่ะก็เป็นศาสตร์โบราณมาก
ค่ะ
ครับ
ประมาณ 3,000 ปีมาแล้ว แล้วก็เกิดที่เอเชียกลาง
อืม
ก็คือประมาณแถวประเทศอัฟกานิสถาน
ค่ะ
นพลักษณ์ก็เป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มของนักบวชที่เราเรียกว่าซูฟี
อืม
นะคะ แล้วก็จะเผยแพร่ คือนักบวชซูฟีก็จะสอนเหมือนคล้ายๆพุทธเราเนี่ยอยากให้ลูกศิษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ แล้วก็มาประมาณสัก100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีพวกนักวิชาการแพทย์ นักจิตวิทยา จากอเมริกาและยุโรปไปเรียนกับอาจารย์ซูฟีนะคะแล้วก็ได้เอามาเผยแพร่ในทั่วโลก ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงมากในอเมริกาและยุโรปอยู่ในสอนถึงขั้นมหาลัยด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนเมืองไทยนั้นก็ เรานำมีศาสตร์นี้เข้ามาประมาณสัก10 กว่าปีนะคะโดยท่านอาจารย์สันติกโรซึ่งท่านเป็นพระท่านบวชที่สวนโมกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติอยู่ที่นั่นแล้วก็ท่านเป็นพระฝรั่งท่านก็ไปค้นค้นค้นก็ได้หนังสือนี้มาได้เจอแล้วก็ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะมันเหมาะกับการกับคนที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่ามันตอบคำถามหลายอย่างเกี่ยวกับตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
ครับ
หลายคนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าทำไมเราถึงไปไม่ได้
อื
คือมันติดอะไร
อืม
ม
นะคะ
อืม
ค่ะ
ศาสตร์นี้ก็จะช่วยทำให้เข้าใจความชัดเจนว่าเราหลงอยู่กับความเป็นตัวเองเนี่ยตรงไหนนะอันนี้เป็นเสน่ห์ของศาสตร์นี้นะคะ
อืม ครับ
ค่ะตามศาสตร์ของนพลักษณ์อะค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายข้อดีข้อด้อยของคนทั้ง9แบบอะค่ะ
ค่ะก็เราที่ทำไมเราถึงต้องแบ่งเป็น9แบบเราแบ่งตามพลังงานชีวิตที่เราใช้นะคะ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างว่าเป็นศูนย์สัญชาตญาณหรือที่เราเรียกว่าศูนย์ท้อง
ค่ะ
ก็จะมีคน3ลักษณ์คือ8 9 1นะคะคือ8เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าผู้กล้ารักษาสิทธิ์นะคะบางเล่มจะเรียกว่าเจ้านายนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็เป็นลักษณ์ที่ใช้พลังร่างกายเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเราเห็นตั้งแต่เด็กเนี่ยเด็กพวกนี้จะเป็นเด็กที่มีพลังงานสูง
อืม
พ่อแม่ที่
อืม
ค่ะ
ไม่เข้าใจลูกนะคะมีลูกเบอร์8เนี่ยจะไม่ชอบลูกเบอร์8เพราะว่าลูกเบอร์8 เนี่ยมันมองแล้วมันเด็กก้าวร้าวเพราะมันแรงมันเยอะแล้วสิ่งที่เขาติดอยู่ก็คือเห็นอะไรที่ไม่ชอบธรรมเห็นอะไรที่ไม่ยุติธรรมคนโตกว่ารังแกคนตัวเล็กหรือคนโอกาสดีกว่านะคือคนร่ำรวยเอาเปรียบคนด้อยโอกาสเนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืม
ทนไม่ได้
ยอมไม่ได้
ต้องไปจัดการนะเขาถึงเรียกว่าผู้กล้ารัก
อืม
<laughs>
ษาสิทธิ์คือทั้งปกป้องสิทธิ์ตัวเองไม่ให้ใครมาลุกล้ำและปกป้องสิทธิ์คนอื่นก็ดิฉัน
ค่ะ
อืม
เป็นตัวอย่างพูดอะไรก็ตรงแล้วก็ไม่ค่อยไว้หน้าใครแล้วมันแรง
อา
ค่ะ
อืม
อืม
คือเราไม่ได้ตรง
แต่ตัวเองก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรยังไง
ไม่ได้คิดไม่ได้ไปอยากจะไปทำร้ายอะไรแต่ว่าเราจะพูดเพื่อให้เขารู้ว่าไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ถูกต้อง
มัน ลุกลามสิทธิ์คนอื่นนะอย่าไป
อืม อืม
ค่ะ
ทำแต่ว่าเราจะใช้แรงไปด้วยพอมันใช้แรงเนี่ยมันแรงคำพูดก็แรงท่าทีก็แรง
อืม ค่ะ
ครับ
นะอันนี้คือจุดอ่อนนี่ถ้ารู้เนี่ยเราจะได้รู้ดูแลพลังตัวเองว่าเราอย่าไปแรงกับเขาคนอื่นเขาทนเราไม่ได้หรอก <laughs> คือเราแรงเนี่ยเราคนอื่นเขาทนไม่ได้เราทนได้แต่คนอื่นทนไม่ได้นะมันก็จะเกิดปัญหานะคะ
อืม อืม <laughs> ค่ะ
อืม
อันนั้นคือเบอร์8ก็คือผู้กล้ารักษาสิทธิ์
ครับ
ค่ะ
เบอร์9เราจะเรียกว่าเป็นศูนย์ท้องที่ใช้พลังในการพยายามจัดการโลกให้สงบสุข
อืม
เพราะรู้สึกว่าทนไม่ได้ที่โลกมัน
อืม
ค่ะ
มีความขัดแย้งอยากให้ทุกคนสงบสุขอยู่กันสบายๆเพราะฉะนั้นเบอร์9ทำยังไงเบอร์9ก็ทำวิธีว่าฉันก็จะกลืนกับคนอื่นเพื่อฉันจะไม่ต้องไปขัดแย้งกับใครแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเห็นใครเขาพูดเสียงดังกันหน่อยหรือความเห็นไม่ตรงกันฉันจะพยายามไปไกล่เกลี่ย
ค่ะ อืม
แล้วมันมักจะทำมากเกิน
อืม
ค่ะ
ก็คือบางทีเขาก็ไม่ได้ขัดแย้งแต่เบอร์9 จะรับรู้
<laughs>
<laughs>
ว่าขัดแย้งละมันอดมันทนไม่ได้
ก็ไปจัดการแล้ว
มันไปจัดการว่า
คือตัวเขาจะรู้สึกมากกว่าคนอื่น
<laughs>
ใช่เพราะว่ามันไวกับเรื่องนี้นะคะ
อา ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราติดอยู่กับเรื่องอะไรเราจะไวกับเรื่องนั้นนะคะมัน
ครับ
อืม
จะไปตีความ
แต่มองอีกมุมหนึ่งเนี่ยเหมือนคนเบอร์เก้าก็จะไม่ค่อยกล้าตัดสินใจหรือเปล่า
ถูกเพราะว่าพอตัดสินใจปุ๊บมันต้องมีจุดยืนเมื่อมีจุดยืนมันมีความแนวโน้มที่จะขัดแย้งคนอื่นแน่นอนเพราะจุดยืนของเรากับคนอื่นมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ อื
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเบอร์ 9พอถามอะไรปุ๊บเนี่ยจะเหมือนกับ
ม ไม่ตัดสินใจให้คนอื่น
เลื่อยเปื่อย
อืม
เลือก
เอออห่อหมกไปก่อนอืม
อ่ะให้ คนอื่นช่วยตัดสินใจแทนเพื่อเราจะไม่ต้องไปขัดแย้งคนอื่นนะคะนั่นก็
อืม ค่ะ
อืม
เป็นลักษณะเด่นของเบอร์9แต่โดยภายนอกแล้วคนทั่วไปจะชอบเบอร์9เพราะว่าน่ารักชอบช่วย
ง่ายๆ
ง่าย
<laughs>
สบาย
ๆสบายๆตามใจเธอทุกอย่างส่วนเบอร์1เราจะเรียกว่าคนเนี้ยบคนเนี้ยบก็จะเป็นที่เราเรียก
ๆค่ะ
perfectionist
ครับ
นะคะ
อืม
จะเป็นศูนย์ท้องที่มองโลกว่าโลกนี่มันไม่ perfect มันมี
อืม
อืม
เรื่องผิดพลาดไม่ถูกต้องไม่ได้มาตรฐานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันจะคอยสังเกตมีอะไรบกพร่องมีอะไรไม่
อืม
ครบถ้วน จัดโต๊ะดีไหมสะอาดหรือเปล่า
อืม
ไม้แขวนเสื้อมันอยู่ที่ของมันหรือเปล่าพับผ้าตรงไหมทุกอย่างมันอยู่ในวนเวียนอยู่ในความคิดตลอดเวลา
อืม เหมือนคล้ายๆเหมือนคนจับผิดตลอดเวลาเปล่า
เพราะว่าใจมันจับผิดสิ่งที่เขาจับผิดก็คือเขาอยากให้โลกมัน
อืม
perfect ทุกขั้นตอนต้องไปตาม
อืม
step ห้ามข้ามขั้นตอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งจะละเอียดกับทุกเรื่องแล้วก็จะหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากและลักษณะเด่นที่
อืม
อืม
เราเห็นชัดก็คือเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะคะ
ค่ะ
ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกชอบ
อืม
ค่ะ
วิจารณ์ ชอบจับผิดชอบแก้ไข
อืม
อืม
นะคะส่วนข้อดีก็คือถ้าคุณให้เขาทำงานที่ละเอียดทำงานที่ต้องการความรอบคอบ perfect เนี่ยคุณไว้วางใจเขาได้เลยเพราะเขารับผิดชอบเต็มที่
อืม ครับ
เขาละเอียดมาก
นะฮะ ใช่แต่ถ้าคุณอยู่ด้วยคุณต้องอดทนหน่อยนะเพราะว่าเขาจะเครียดอยู่ตรงนี้เรื่อยเลยนะนี่ต้องเข้าใจกัน
<laughs> เออ ถ้าอยู่แผนกตรวจสอบนี่น่าจะดีเลย
ดีมากอยู่ QC ดีมาก
<laughs>
อันนี้มาที่อันที่2คือศูนย์เกี่ยวกับความรู้สึกอารมณ์ เราจะเรียกว่าศูนย์ใจนะคะอันนี้กลุ่มนี้เนี่ยจะใส่ใจเรื่องความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ
ความรู้สึกของคนอื่น
อืม
และภาพลักษณ์
ค่ะ
คือเพราะว่าความรู้สึกนี่มันจะเกี่ยวโยงไปกับภาพที่ตัวเองมองเห็นตัวเอง
อืม
แล้วก็คนอื่นมองเห็นเราเขายอมรับ
ครับ
ค่ะ
เราไหมทำยังไงก็ถึงจะยอมรับเรา อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ของคนศูนย์ใจ
อืม
เมื่อกี้เราเบอร์1ใช่ไหมคะ เราจะมาที่เบอร์ 2 2ก็คือเราเรียกว่าผู้ให้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นศูนย์ใจที่ใส่ใจแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมาก แล้วอยากให้เขารักเรา
ค่ะ อืม
วิธีที่จะทำให้เขารักเราก็คือให้เขาก่อน
อืม
เอาใจเขาก่อน
ค่ะ
ไปรู้จักเขาว่าเขาชอบอะไร เพราะฉะนั้นพวกนี้จะไวมาก เก่งมากในการสังเกต
อืม
นะถ้าเป็นคน
อืม
อืม
ใกล้ชิดเป็นคนที่เรา อย่างเช่นคนในครอบครัวหรือคนที่เราชอบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนเบอร์2จะใส่ใจเลยว่าไม่แต่เขาไม่ต้องพูดไม่ต้องบอก เขารู้เลยว่าชอบกินอะไร
อา
แต่งตัวแบบ
อื
อ
ไหนชอบข
ม
า
องยังไงนะ
accessory อะไร
ค่ะ
ทุกอย่างแล้วจะสรรหามาให้เอาใจบางครั้ง
ที่เขาชอบใส่อะไรยังไงเขาจะรู้หมด ครับ
อืม
ไม่ต้องขอ
ค่ะ
นะส่วนใหญ่จะไม่ต้องขอถึงเวลานี้จะเอามาให้เลย
อื
จัดมาให้เลย
นะแล้วก็เขาจะภูมิแน่ใจว่าเขาเนี่ยเดาใจถูก
ม
นะเขาจะ
อืม
เออ
ภูมิใจเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉันให้แล้วเธอต้องเอาไปใช้นะ
อืม
ให้แล้วต้องชื่นชมนะ
อืม
เออ
ถ้าไม่ชื่นชมแหมมันเจ็บใจอ่ะ
อืม
มันเจ็บเข้าไปในกระดองใจอ่ะ
เออ
<chuckles>
ค่ะ
เขาไม่ได้ปฏิเสธของของคุณนะแต่การที่ไม่ใส่ใจของของที่เราให้
อืม
เท่ากับปฏิเสธตัวเรา
อ
เรื่องนี้เรื่องใหื
อืม
ม
ญ่มากของเบอร์2ไปที่สำคัญคือต้องรักฉัน
ครับ
อืม
ฉันต้องสำคัญสำหรับเธอ
อืม
นะอันนี้เป็น keyword ของคนเบอร์2ส่วนเบอร์3เราจะเรียกว่า
อืม
นักแสดงหรือผู้ใฝ่สำเร็จ
อืม
อืม
เป็นศูนย์ใจที่ใส่ใจภาพลักษณ์มากโดยเฉพาะเรื่องความสำเร็จของตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะเป้าหมายเพราะฉะนั้นเด็กเบอร์3เนี่ยจะมีเป้าหมายมาตั้งแต่เด็ก แล้วจะรู้ตัวด้วยว่าตัวเองมีเป้าหมายจะตั้งเป้ามาเลยเด็กเล็กก็คือตั้งเป้าหมายว่าพ่อแม่ต้องรักฉันนะ
อืม อืม
อืม
ต้องยอมรับฉันเรียนหนังสือถ้าพ่อแม่อยากให้เรียนเก่งฉันจะเรียนเก่งแล้วพ่อแม่อยากให้เรียนมหาลัยฉันจะเรียนมหาลัยอันนี้เพื่
อืม ค่ะ
อให้พ่อแม่ยอมรับ
อืม
ทีนี้มันจะค่อยๆขยายวงของความยอมรับไปสู่คนอื่นไปที่ครูเพื่อนแล้วก็ออกไปที่สังคมข้างนอกเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเบอร์3อยู่กับเป้าหมายและความสำเร็จตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อืม
อืม
แล้วสิ่งที่เขาจะปฏิเสธที่สุดก็คือฉันจะไม่เคยล้มเหลวจะไม่พูดถึงความล้มเหลวของตัวเองถ้าเมื่อไหร่มันจะมีทรายว่าจะล้มเหลว
อืม ค่ะ
เออ
จะมีวิธีเปลี่ยนเป้าหรือไม่ก็ลดเป้าลงหรือไม่ก็จะ
อ๋อ
อ๋อ
บอกว่าไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่สำเร็จแต่วันนี้มีประสบการณ์แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
เออ
คราวหน้าต้องสำเร็จแน่นอน
อาๆ
อืม
<laughs> แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันล้มเหลวนะฉันไม่ได้ล้มเหลว
ๆเออเขาจะมี plan A plan B plan C อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องแล้วมันจะจากเป้านี้มันจะกระโดดไปเป้าที่สูง
ครับ
ค่ะค่ะ
ขึ้นทีนี้จุดอ่อนก็คือเมื่อมันมีแต่เป้าเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยใส่ใจคนรอบข้างเท่าไหร่
อืม
ทีมงานอะไรเงี้ยมันก็จะละเลยมันจะ
อืม ค่ะ
อืม
เอาแต่เป้าตัวเองนะอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของผู้ใฝ่สำเร็จ
เออ ค่ะ
ส่วนเบอร์4เราจะเรียกคนโศกซึ้งหรือโรแมนติก
ครับ
อืม
เป็นศูนย์ใจที่ให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้งสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ
เพราะมองว่าสิ่งที่ฉันขาดหายในชีวิตคือบางอย่างที่พิเศษ พิเศษที่ไม่ได้อยู่เป็นปกติอะ
อืม
อย่างเช่นสถานการณ์บางอย่างหรือคนบางคนที่เคยในอดีตเป็นคนที่ประทับใจ
ค่ะ
แต่อาจจะแยกย้ายกันไปแล้วนะ
อืมครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นมันใจมันจะคอยเปรียบเทียบเอ๊ะฉันมีเขาไม่มีหรือเขามีฉันไม่มีส่วนใหญ่มันจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีมันขาดบางอย่างไป
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปสัมพันธ์กับคนมันจะไปเสาะหาสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งที่ ต้องไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็จะ คาดหวังว่าคนที่สัมพันธ์กับเราเนี่ยต้องไม่ธรรมดา
อืม
ต้องเห็นเราไม่ธรรมดา
อืม
ถ้าเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเฮิร์ตมาก
อืม
เธอก็เหมือนเพื่อนคนอื่นชีวิตมันมีชีวิตชีวาต่อเมื่อมันมีอารมณ์ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง
อืม
ในแต่ละวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเบอร์ 4จะอยู่กับความลึกซึ้งของอารมณ์ทั้งเศร้าสุดหรือดีใจสุดโศกซึ้งสุด
อืม
อืม
เพราะเราถึงเรียกเขาว่าโศกซึ้งเพราะมันมีความดื่มด่ำกับความเศร้าเนี่ยเยอะ
อา
ค่ะ
ทีนี้อีกศูนย์หนึ่งก็คือศูนย์หัวก็เป็นพวกที่นึกภาพว่าเราชอบจินตนาการอะคาดการณ์ล่วงหน้าวางแผนวิเคราะห์เหตุผลนั่นคือลักษณะเด่นของคนศูนย์หัว
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะเมื่อกี้เราเบอร์ 4เราก็จะมาเบอร์ 5เบอร์ 5ก็คือผู้สังเกตนักสังเกต
ครับ
ค่ะ
จะใส่ใจกับการหาข้อมูลลงลึกในเรื่องที่สนใจ
อืม
เพราะมองว่าตัวเองเป็นผู้รู้
ค่ะ
นะแล้วสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะลงลึกจะไม่แบบสนใจเปรอะไปหมดนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะเก่งมากในการวิเคราะห์จัดระบบความคิด
ครับ
อืม
อืม
แต่จะไม่ลงมือทำ
ค่ะ
ช้าที่จะลงมือเพราะฉะนั้นถ้าใครมี
อืม
บุคลากรเป็นเบอร์ 5นี่ต้องให้เวลาเขาเยอะนะในการ
อา
อืม
ที่จะคิดแน่ใจว่าฉันวางระบบดีแล้วแล้วฉันจะทำ
ครับ
อืม
แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการที่จะเข้าไปสัมผัสกับความรู้สึกเพราะว่าความรู้สึกเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลมันจัดการยาก
อืม
อืม
ค่ะอืม
แล้วมันจะพยายามบล็อกเลยล่ะพอ
อืม
ค่ะ
มันมีเริ่มมีความรู้สึกมันจะถูกชิฟไปเป็นเหตุผลหมด
ก็จะเฉไฉเปลี่ยนเรื่องไป
อืม
จะเฉยๆแบบว่าเรื่องนี้อธิบายได้ไหมด้วยเหตุผลเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปไหมมันเป็นยังไง
ทันที อืม
นะต้องอธิบายได้ด้วยเหตุผลไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าอึดอัด
ครับ
อืม
อา
ตัวเองมันจัดการยาก
อืม
นะอันนี้คือเบอร์ 5นะคะ
ค่ะ
ส่วนเบอร์ 6เราจะเรียกว่านักปุจฉานะจะเป็นเจ้าแห่งความคิดนะคะคิด
ค่ะ
ครับ
อืม
เร็วคิดเก่งคิดเยอะคิดวกวนวนเวียน
ค่ะ
เมื่อมันคิดมากเนี่ยมันจะชอบตั้งคำถาม การตั้งคำถามมันจะมีอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราถึงเรียกเขาว่านักปุจฉาเพราะว่า
อืม
ทุกเรื่องมันเป็นคำถามหมด
อืม
คำถามเพราะอะไร เพราะแน่ใจว่าฉันรู้มากพอที่จะจัดการแล้วมันไม่มีปัญหาไม่มีความเดือดร้อนไม่มีเรื่องที่กระทบ ความปลอดภัยอยู่รอดความมั่นคงของตัวเอง
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะใส่ใจเรื่องนี้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเวลามองโลกภายนอกเนี่ยเขาจะสแกนว่าตรงไหนมันไม่ปลอดภัยไหมมันจะมีเรื่องอะไรไม่มั่นคงไหมมันจะไวกับเรื่องนี้
อืม อืม ค่ะ
เราถึงเรียกเขาว่าเป็นนักคาด
อืม
ปุจฉา
การณ์เรื่องร้าย
อ
worst case
อ๋
ืม
scenario
อ
มีอะไรนี่มันจะมองทางร้ายก่อนเพราะอะไรคะเพื่อจะ
ค่ะ เตรียมการ
หาวิธี
ครับ
คุณหมวยเก่งเตรียมการเลย
<chuckles>
ค่ะ
อา
อันนี้ถ้ามางี้ฉันจัดการได้นะมีปัญหา108ฉันมาได้หมดเพราะฉะนั้นเขา
ครับ
อืม
จะไม่ลงมือเร็วจนกว่าจะแน่ใจว่า ฉันได้ว่าหาทางวางแผนป้องกันไว้ทุกอย่างแล้ว
อืม
นะ
อืม
จะไว้ใจคนยากค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาต้องเช็คก่อนว่าคุณน่าไว้ใจ นะคุณ
อืม
อืม
ต้องทำอะไรกับฉันสม่ำเสมอเคยพูดยังไงกับฉันก็ต้องทำอย่างนี้เคยว่ายังไงต้องทำอย่างนี้ปฏิบัติตัวยังไงต้องทำอย่างนี้เพราะถ้าแต่งงานกันเนี่ยเคยบอกรักกันอาทิตย์ละครั้งแต่งงานกันแล้ว ก็ต้องอาทิตย์
ก็ต้องทำเหมือน
ต้องเหมือนเดิม
ละครั้งนะคะ
เดิม
อา
ถ้ามันกลายเป็น2อาทิตย์ครั้ง1เดือนครั้งนี่มันจะเริ่มมี
<laughs> มีปัญหา
เออ <laughs>
ข้อสงสัยแล้วค่ะ <laughs> ว่าเอ๊ะเรายังรักกันดีอยู่หรือเปล่านะ
เออเหมือน
ทีนี้คนสุดท้ายคือเบอร์7เราจะเรียกว่านักผจญภัย
ค่ะ อืม
นึกภาพปีเตอร์แพนน้อยๆ
ครับ
ที่มันเป็นเด็กตลอดเวลา
อืม
มองโลกสดใสโลกนี้มีแต่ความสนุก
อ่า
ทุกอย่างเป็นเรื่องสนุกหมดผจญภัยหมดทุกอย่างเป็นประสบการณ์ไม่ต้องมีเป้ามีทำไมมีเป้าอ่ะมีเป้าก็คือข้อจำกัดถูกไหมฉันต้องวิ่งไป
<laughs> อาครับ
อ๋อ
หาเป้า
อืม
พอไม่มีเป้านี่มันทำยังไงก็ได้
ออกนอกลู่นอกทางได้นิดหน่อย
อืม อา
ได้ทั้งนั้นนะเพราะ
บ้าง
สนใจเรื่องราวระหว่างทางทั้งหมด
ฉะนั้น ทางนั้นเพราะฉะนั้นมันจะชอบแวะเวียนนะ
อืม
อืม
มันไม่ค่อยไปตรงนู้นหรอก แล้วถามว่าจะคิดเรื่องเป้าหมายได้ไหมได้
<laughs> อืม
เวลาคิดเนี่ย
ค่ะ
คนลักเจ็ดจะรู้สึกเหมือนว่าคิดแล้วก็เหมือนได้ลงมือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำก็ได้
อืม
ความสุขอยู่ที่การคิด
อืม
อื
อยู่ที่ได้จินตนาการได้วางแผนได้สนุกคิดอะไรใหม่ๆ
ม ค่ะ
create
อะฮะ
อาจจะเป็นนัก creativity ที่ดีเนาะแต่จะ
อืม
อืม
ไม่ลงมือทำนะคะแต่ลงมือทำได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ถ้ามันต้องเริ่มไปซ้ำๆมันเป็นรูทีนมันจะเริ่มเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
อืม
นะมันจะไม่เอาแล้วเว้ย
อืม
มันไปหาเรื่องสนุกกันนะ
<laughs> ค่ะนี่ก็เป็น
โอเคนี่ก็เป็น9หลัก
ถ้าจะให้คุณหมอช่วยสรุปสั้นๆของทั้ง3ศูนย์อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ 3ศูนย์ก็มีเรามีศูนย์ท้องศูนย์ที่เราใช้เพื่อการปฏิบัตินะคะลงมือทำก็จะตัดสินใจเร็วไม่ค่อยคำนึงถึงผลที่จะตามมาไม่ค่อยคิดอะไรมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องสัมพันธภาพด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องภาพลักษณ์ก็จะเป็นเรื่องทีหลังส่วนพวกศูนย์ใจจะใส่ใจเรื่องความรู้สึกของคนอื่นความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คนอื่นมองเรายังไง
ค่ะ
อืม
ภาพลักษณ์เราเป็นยังไงจะกังวลเรื่องนี้มาก
อืม
ส่วนพวกศูนย์หัวจะอยู่กับความกลัวเพราะว่ามันอยู่กับจินตนาการนะคะเหตุผลข้อมูลเก็บข้อมูลจัดวางระบบแล้วก็อาจจะคาดการณ์เรื่องนี้ล่วงหน้าหรือว่าแม้แต่ไปที่หลังนะคะเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นพวกหัวก็จะอยู่กับความกลัวนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่เท่าที่ฟังทั้ง9แบบ9ลักษณ์มาเนี่ยเท่าที่ผมฟังผมว่าผมอยู่ลักษณ์7นะครับคุณหมอ
นะคะ
ค่ะ
<laughs> อาจจะเป็นคนรักสนุกผจญภัย
นักผจญภัย
หมวย
<laughs> อืม
ใช่
ว่าหมวยอยู่ศูนย์ใจนะคะ
ยังไงคะช่วยอธิบาย
<chuckles>
ไม่สองก็สามใส่ใจเรื่องความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงแล้วเขาจะมองเรายังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสามารถจะไปอยู่ลักษณ์ข้างๆได้ไหมครับเราไปอยู่
ค่ะ
ลักข้างๆเราจะเรียกว่าปีกค่ะ
ข้างๆได้ไหม ครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากตัวเราเนี่ยเรายังมีลักอีก2ลักข้างๆเราที่อยู่บนวงกลมนะคะคืออันนี้เป็นวงกลมของนพลักษณ์เนี่ยนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
ลักข้างๆเนี่ยนะคะสมมติว่า คุณชัยเป็นเบอร์7เนี่ยนะคะข้างๆมันจะมี8กับ6เรา
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็จะอาจจะเลือกใช้ว่าเราจะประเภท คิดมากก็จริงแต่เราก็จะลงมือทำบ้างกล้าตัดสินใจบ้างกล้าที่จะเป็นนำคนอื่นบ้าง
อืม
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เรารู้จักตัวเองรู้ว่าอยู่ลักษณ์ไหนแล้วนะคะเราจะนำมาใช้ประโยชน์กับครอบครัวได้ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
อ๋อแน่นอนอันนี้สำคัญมากถ้าเราเรียนตรงนี้เนี่ยนะคะมันจะเริ่มตั้งแต่เรื่องพอเราเข้าใจแล้วว่าเราเป็นแบบนี้เราติดอยู่กับเรื่องนี้
ค่ะ อืม
คนอื่นเขาไม่ได้เหมือนเรา
ครับ
ค่ะ
แล้วเราต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยวิธีคิดนะคะในความเป็นมนุษย์เราไม่ได้ต่างหรอกแต่เราต่างกันที่วิธีคิดกับความเชื่อเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำใจยอมรับว่าอ๋อมันก็อย่างนี้เองเนาะเราไม่เหมือนเขาและเขาก็ไม่เหมือนเราการ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ยอมรับมันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
พ่อแม่ลูกเนี่ยจะไม่ใช่เบอร์เดียวกันนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นอาจจะมีเบอร์ใกล้ๆกันแต่ไม่ใช่เบอร์เดียวกันเพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าตัวอย่างวันนี้ถ้าพ่อเป็น5แล้วแม่เป็น 9คุณจะเห็นความต่างแล้ว5เนี่ยมันจะเชื่อเรื่องระบบคิดแบบมีเหตุผล
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขณะที่เบอร์ 9ไม่สนใจหรอกเหตุผล
อืม
อืม
ค่ะ
อะไรฉันไม่สนใจฉันขอให้ครอบครัวฉันสงบสุข
สงบสุข
อืม <laughs>
<laughs> พอแล้วฉันยอมเธอทุกอย่างแต่ถึงจุดหนึ่งมันยอมไม่ได้
อา
ค่ะ
เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันตัดสินใจไปแล้วทำไมเธอไม่ยอมรับฉันเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกันเนี่ยการยอมรับระหว่างกันมันจะมีมากขึ้นแล้วมันจะเริ่มปรับตัว
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญถ้าเราเป็นพ่อแม่แล้วเราเข้าใจลูก
อืม
เรารู้นี่คะลูกเราเนี่ยมีแนวโน้มนะคะเราไม่ได้บอกว่าลูกเป็นไรแต่ถ้าลูกวัยรุ่นเนี่ยเราส่งไปอบรมไปเรียนรับรู้ละลูกจะรู้ว่าตัวเองเป็นไรเราจะเริ่มยอมรับลูกละ
อืม
ลูกไม่เหมือนเรานะ
อืม
ยอมรับนะแล้วลูกประสบการณ์น้อยกว่านะเราควรจะเป็นต้นแบบที่ดีในการที่จะให้ลูกเห็นว่า
ค่ะ
วิธีปรับตัวในการเข้ากับคนอื่นแบบที่สร้างสรรค์ทำยังไง
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของลูกมากๆค่ะ
ครับผมเมื่อครอบครัวเข้าใจกันหลายๆครอบครัวก็รวมเป็นสังคมแล้วก็เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
กันได้มากยิ่งขึ้น
สงบสุขค่ะ
สงบสุข
ค่ะ
สันติสงบสุขด้วย
ค่ะไม่ใช่ว่าเรียกร้องกันโดยไม่มีเหตุผลอันนี้มันทำได้ <laughs> ด้วยการที่ทุกคนยอมปล่อยวางของตัวเองบ้างแล้วยอมรับ
<laughs> ครับ อืม ง่ายๆเพียงแค่เข้าใจในนพลักษณ์
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
นะครับเข้าใจตัวเราและคนอื่นด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับวิทยากรรับเชิญของทางรายการครอบครัวเดียวกันครับแพทย์หญิงจันทร์เพ็ญชูประภาวรรณครับนายกสมาคมนพลักษณ์ไทยขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ